สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับเจ๊เต๋ากินตัวแตกแดกตัวปลิ้นนะคะ อันนี้จะเป็นขนมปังนมสดนะคะคุณผู้ชมขนมปังครีมฮอร์นนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ ดูไส้ทะลักทะลักแบบเยิ้มๆแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม ส่วนรายการต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นคัพเค้กค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะคัพเค้กช็อกโกแลตค่ะ อีกรายการหนึ่งจะเป็นคัพเค้ก rainbow ค่ะคุณผู้ชม ชื่อร้านนักปันฝันนะคะ อย่าลืมไปจิ้มไปตามกันนะคะคุณผู้ชม แพนเค้ก
ค่ะ
ชิมค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมดูด้วยค่ะคุณแพนเค้กค่ะ
ค่ะ
โอเค นี่นะคะคุณผู้ชม รสชาติหวานกลมกล่อมนะคะคุณผู้ชม อร่อยไหมคะคุณแพนเค้ก
อร่อยค่ะ
สำหรับคลิปหน้าเราจะไปทานอะไรรีวิวอะไรฝากคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ในเพจเต๋ากินตัวแตกแดกตัวปลิ้นด้วยนะคะ อย่าลืมสนับสนุนพวกเราด้วยนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ